สวัสดีครับนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวิชาภาษาไทยนะครับ เรื่องประโยค นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่3นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตอนวิธีการจำแนกส่วนประกอบของประโยคนะครับ หลังจากเราเรียนส่วนประกอบของประโยคมาแล้ว นะครับ เราจะมาดูวิธีการจำแนกกัน นะครับ นักเรียน ครับอันแรกนะครับ นักเรียน วิธีการจำแนกประโยค2ส่วน นะครับก่อนอื่นเรามาทบทวนนะครับ ประโยค2ส่วนนะครับ มันจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็คือประธานกับกริยานะครับ จะมีหรือไม่มีส่วนขยายก็ได้ นะครับ นักเรียน เรามาดูตัวอย่างกัน นะครับ นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ ตั้งใจฟัง ประโยคที่1นะครับ พ่อเดิน นักเรียนสังเกตตัวหนังสือสีเขียวๆนะครับ ก็จะเป็นภาคประธาน พ่อเดินประธานก็คือ พ่อมีขยายประธานไหมครับ ไม่มีเราขีด นะครับ ทีนี้เดินเป็นคำกริยา นะครับ ต่อมาประโยคต่อมาก็คือพ่อเดินเร็ว ครูจะให้นักเรียนคิด นะครับ แล้วลองตอบในใจนะครับ เราก็ตรวจด้วยตัวเอง ประธานก็คือ พ่อ ขยายประธานมีไหมครับ ไม่มี นะครับกริยาก็ยังเป็น เดิน และมันมีคำว่าเร็วเข้ามา นักเรียนเห็นไหมครับ คำว่าเร็วมันก็จะขยายภาคกริยาก็คือขยายคำว่า เดิน นะครับ ครับทีนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการจำแนกประโยค3ส่วน นะครับ เหมือนเดิมครับประโยค3ส่วนคืออะไร นะครับ ประโยค3ส่วนนะครับทบทวนก็จะมีประธานบวกกริยาบวกกรรม ตัวหนังสือสีดำข้างล่างมันก็จะเขียนว่าอาจจะมีหรือไม่มีส่วนขยายก็ได้ นะครับ เราจะมาดูตัวอย่างกัน นะครับ นักเรียน ตัวอย่างนะครับ พ่อตีงู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยค3ส่วน เราจะแยกไปพร้อมกันนะครับ คำว่าพ่อเป็นประธาน ขยายกริยามีไหมครับไม่มี นะครับคำกริยาก็คือ ตี กรรมก็คืองู เพราะงูถูกพ่อตีงูได้รับกรรมงูก็เลยเป็นกรรม นะครับ ส่วนขยายนะครับยังไม่มีสำหรับประโยคแรกนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่2นะครับ พ่อของฉันตีงูสีเขียวอย่างแรง นักเรียนน่าจะเห็นแล้วนะครับ ว่าประโยคนี้มันยาวขึ้น นะครับ เราจะมาแยกด้วยกันพร้อมกัน นักเรียนตั้งใจดูนะครับ พ่อเป็นประธาน ของฉันนะครับ ก็คือขยายประธาน ตีเป็นกริยากรรมก็ยังเป็นงู นักเรียนนะครับ สังเกตขยายกริยานะครับ กับขยายกรรมดีๆ อย่างแรงก็คือขยายกริยาก็คือตีอย่างแรง นะครับส่วนงูก็ต้องเป็นงูสีเขียว นะครับนักเรียน พ่อของฉันตีงูสีเขียวอย่างแรง นะครับก็เป็นประโยค3ส่วนที่มีส่วนขยายครบนะครับทั้งขยายประธานขยายกรรมขยายกริยา นะครับนักเรียน ทีนี้นะครับครูก็ มีหลักการจำนะครับอันนี้ครูจำของครูเอง นะครับแต่ครูก็อยากให้นักเรียน ได้มีวิธีการ จำอะไรสั้นๆง่ายๆนะครับ ผู้ทำนะครับคือประธานอาการคือกริยากรรมคือผู้ถูกกระทำ นะครับ แค่นี้นะครับนักเรียนก็จะรู้เลยว่า ประโยคนี้นะครับมีกี่ส่วน และแต่ละส่วนมีอะไรบ้าง นะครับผม ครับทีนี้นะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่3แล้ว นะครับนักเรียนให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า25และหน้า26นะครับ เหมือนเดิมใครเสร็จก่อนส่งก่อนนะครับผ่าน QR code ที่ครูให้ไปในที่นี้ นะครับไม่ต้องกลัวโดนลอกนะครับเพราะเป็นลายส่วนตัวของครูเอง นะครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่านักเรียนจะส่งงานกันครบ ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ